Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
รายงานผลการดำเนินงาน กศน.อำเภอสนม ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกสาม ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสนม ตั้งอยู่ที่บ้านสนม หมู่ที่สอง ตำบลสนม อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ กศน.อำเภอสนม มีหน้าที่จัดการศึกษาให้กับกลุ่มเป้าหมาย นอกระบบโรงเรียนของอำเภอ โดยมีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด เจ็ด ตำบล เจ็ดสิบแปด หมู่บ้าน มีกศน.ตำบล เจ็ด แห่ง และศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน สอง แห่ง เป็นสถานที่จัดกิจกรรมและพบกลุ่มของนักศึกษา มีบุคลากรทั้งหมด สิบสาม คน โดยการบริหารงานของนางสาวกฤติยาชรารัตน์ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอสนม ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสนม ดำเนินงานภายใต้ ปรัชญาคิดเป็น โดยมีวิสัยทัศน์ คนไทยได้รับโอกาสการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับวัย สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะที่จำเป็นในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จนกลายเป็นเอกลักษณ์ หลากหลายการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำไปสู่ความเป็นอัตลักษณ์คือ คุณภาพชีวิตที่ดี สู่ความพอเพียง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสนม ดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์ ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน โดยการพัฒนาและส่งเสริมประชาชน เพื่อต่อยอดการผลิต และจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ กศน.โดยเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้า และผลิตภัณฑ์ให้มีความกว้างขวางยิ่งขึ้น จนนำไปสู่ ผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสนม ได้กำหนดบทบาทและภารกิจ ให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.โดยได้จัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายในชุมชนอย่างต่อเนื่อง โดยได้ดำเนินกิจกรรมการฝึกอาชีพระยะสั้น โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ที่มีความโดดเด่นทุกตำบล โดยกลุ่มเป้าหมายสามารถนำไปประกอบอาชีพ และสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice กศน.อำเภอสนม มีดังนี้ การมัดย้อมสีตามธรรมชาติ บ้านสำโรง หมู่ที่ เก้า ตำบลสนม
มาต้มยำกับหวกนา
การตัดเย็บกระเป๋าจากผ้าขาวม้า บ้านนาดี ตำบลหนองระฆัง
น่าอร่อยจัง อีกเยี่ยงย่างเผาไฟ
การทำหมูแดดเดียว หมู่ที่ แปด ตำบลแคน
ไม่มี ช่ำชื่นฤดี
การทำน้ำพริก บ้านบุผาง หมู่ที่ สาม ตำบลหนองอียอ การทอผ้าฝ้าย บ้านหัวงัว หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลหัวงัว การทำผลิตภัณฑ์จากต้นไหล บ้านหนองคูน หมู่ที่ สิบ ตำบลนานวล
โอ้คนสโน
และการทอผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติ บ้านโนนโพ ตำบลโพนโก ตลอดปีงบประมาณ สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา กศน.อำเภอสนม เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.ในการยกระดับการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีคุณภาพ พัฒนาทักษะการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาและประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย ให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงตามบริบทสังคมในปัจจุบัน และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ปลาในหาย ไปหาไก่